โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ออมเงินแบบไหนดี เป็นคำถามที่มักจะเกิดขึ้นในใจของเราทุกคนนะคะ ไม่เว้นมนุษย์เงินเดือน หรือคนที่กำลังจะเริ่มต้นชีวิตการทำงานนะคะ แล้วเราจะออมเงินแบบไหนดี เชื่อหรือไม่คะ บางครั้งคนทำงานก็อาจจะต้องเรียนรู้วิธีการออมเงินใหม่ๆจากเด็กวัยรุ่นบ้างนะคะ วัยเรียนซึ่งในปัจจุบันนี้มีวิธีการมากมายที่น่าสนใจ แล้วนำมาผสมผสานกับวิธีการดั้งเดิมเพื่อเก็บออม ดังนั้นในครั้งนี้เราจึงมาพร้อมกับคำแนะนำวิธีการออมเงินที่น่าสนใจและอินเทรนด์นะคะ เพื่อเป็นการตอบและแก้ไขปัญหาที่ว่าเราจะออมเงินแบบไหนดีหนอ ปรับเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการออมด้วยสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ ซึ่งส่งผลให้ชีวิตไม่ได้มีความมั่นคงอีกต่อไปแล้วนะคะ อีกทั้งสถานการณ์เหล่านี้ยังทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของการเก็บออมเงิน เพื่อให้ทุกคนสามารถมีเงินสำรองไว้ใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตได้นะคะ ในช่วงของภาวะวิกฤต ซึ่งสิ่งแรกที่เราต้องปรับและดำเนินการก่อนเป็นอันดับแรก ก็คือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการออมนะคะ โดยต้องพยายามเปิดรับแนวคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้น เพื่อให้เราสามารถเก็บออมเงินและหลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะคะ ปัจจุบันนี้การเก็บเงินและการออมเงินด้วยวิธีการเดิมๆนั้นก็ไม่ได้แตกต่างไปจากการเก็บเงินใส่หม้อแล้วฝังดินไว้เลยนะคะ เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่แสนจะต่ำประกอบกับโอกาสในการทำให้เงินนั้นงอกเงยมากยิ่งขึ้น แบบนี้เราจะออมเงินแบบไหนกันดีล่ะ ปัจจุบันเราสามารถรวมไปถึงการลงทุน การหาเงินออนไลน์ที่เราไม่ต้องลงทุนเอง และการหางานทำที่บ้านได้จริง เพิ่มเติมจากการทำงานประจำได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ เรามาดูรูปแบบการออมเงินแบบไหนดี ที่บทความนี้เขาแนะนำนะคะ 1. ฝากประจำค่ะ หรือไม่ก็ซื้อสลากออมสินนะคะ อาจจะเป็นวิธีที่ดูแล้วโบราณนิดนึงนะคะ การเปิดบัญชีเงินฝากประจำกับธนาคาร หรือการออมเงินแบบการซื้อสลากออมสิน เหมาะกับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงนะคะ และไม่กล้าลงทุน แต่ต้องการเก็บออมเงินที่รับผลตอบแทนที่แน่นอนและชัดเจนค่ะ ดังนั้นการเปิดบัญชีเงินฝากประจำ การเลือกซื้อสลากออมสิน ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ในการออมที่น่าสนใจ เพราะว่ามีอัตราความเสี่ยงที่ต่ำที่สุด ในบรรดาการลงทุนทั้งหมดที่มีนะคะ และรับรองได้ว่าเงินต้นของเราจะไม่มีวันหายไปด้วยนะคะ แต่ผลตอบแทนที่รับอาจจะมีอัตราดอกเบี้ยการฝากเงินในปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1-1.5% นะคะ แต่สำหรับการซื้อสลากออมสิน ก็สามารถเป็นการเลือกออมที่น่าสนใจนะคะ เพราะนอกจากจะสามารถออมเงินได้แล้ว ยังมีโอกาสลุ้นในการถูกรางวัลสลากออมสินเพิ่มเติมอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ รับรองว่าวิธีการนี้เป็นการออมที่สามารถตอบโจทย์ได้แน่นอนนะคะ โดยเฉพาะคนที่ชอบซื้อลอตเตอรี่นะคะ การออมโดยการซื้อสลากออมสิน จะเป็นการรักษาเงินต้นให้คงอยู่นะคะ และได้ลุ้นรางวัลในแต่ละงวดด้วยนะคะ 2. สะสมของอินเทนค่ะ การเก็บของสะสมเพื่อเก็งกำไรนั้น นอกจากจะเป็นการเก็บสะสมเพราะความชอบส่วนตัวแล้วนะคะ ยังสามารถสร้างกำไรได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ เพราะระยะเวลาประกอบกับเทรนด์ความนิยมในสิ่งของ กาลเวลาผ่านพ้นไปนานเท่าใด สิ่งของชิ้นนั้นก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้ จากคุณค่าที่ได้จากเวลานั่นเอง ตัวอย่างเช่น การสะสมการ์ดนักกีฬาที่เริ่มต้นตั้งแต่สมัยคุณปู่เลยนะคะ พอมาถึงรุ่นเรา ราคาก็สามารถขยับสูงขึ้นได้มากถึง 5-10 เท่าเลยค่ะ หรือไม่ก็เป็นพวกของเล่นโมเดล figure ต่างๆ ที่แม้ว่าจะเป็นสินค้าและของสะสมเฉพาะกลุ่มก็จริงนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้ก็มีโมเดลมากมายที่ราคาหลักแสน ราคาหลักล้าน เมื่อเราเริ่มต้นในการซื้อของเล่นเหล่านี้อยู่ที่ราคาประมาณหลักพันบาทค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เก็บเงินซื้อทองค่ะ หลายคนอาจจะมีข้อสงสัยและมีคำถาม โดยเฉพาะในปัจจุบันนะคะ ซึ่งเป็นยุคที่ค่าเงินมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การเก็บเงินใส่หีบหรือใส่ตู้ไว้ก็เหมือนสมัยก่อนใช่ไหมคะ อาจจะไม่ใช่วิธีการออมเงินที่ดีนะคะ แต่การเก็บเงินเพื่อนำไปแปลเปลี่ยนเป็นสิ่งของที่มีค่า ที่มีความคงที่มากกว่า ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการเก็บเงินที่ดีนะคะ วิธีการก็คือการเก็บเงินซื้อทอง ซึ่งปัจจุบันแม้ราคาทองอาจจะพุ่งสูงขึ้น แต่ก็ถือว่า เราสามารถจะหาโอกาสที่ราคาทองลดลง ในการเก็บสะสมนะคะ การเก็บเงินแล้วนำไปซื้อทองเพื่อออมทอง จึงเป็นสิ่งที่สามารถช่วยให้เราเก็บเงินได้มากขึ้นนะคะ อีกทั้งเรายังสามารถติดตามการเปลี่ยนแปลงของราคาทอง และสามารถนำทองไปขายให้ถูกเวลา เราก็จะสามารถทำกำไรได้นะคะ อาจจะได้เงินมากกว่าการฝากประจำ และถือเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำด้วยเช่นกันค่ะ เรื่องที่ 4 นะคะ หาเงินออนไลน์ไม่ต้องลงทุนด้วยค่ะ เมื่อเงินเก็บอาจจะมีน้อย การหาเงินเพิ่มเติม เพื่อให้สามารถเก็บเงินได้มากยิ่งขึ้น ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ปัจจุบันนี้วิธีการหาเงินออนไลน์ที่ไม่ต้องลงทุน สามารถเข้ามาช่วยเราได้ การทำงานหาเงินออนไลน์ไม่ต้องลงทุนนั้น ก็มีมากมายหลากหลายวิธีให้เราเลือกนะคะ โดยมีทั้งการรับงานมาทำ งานเขียน รับจ้างทำรายงาน วิเคราะห์ข้อมูล งานคีย์ข้อมูล งานตอบแบบสอบถาม หรือจะเป็นงานสายประเภทสร้างคอนเทนต์ ก็น่าสนใจนะคะ เช่นการสร้างช่อง youtube การเปิดเว็บไซต์ การเปิดร้านค้าออนไลน์ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ การหาเงินออนไลน์ที่ไม่ต้องลงทุน ยังสามารถอาจจะเป็นงานหลักของเราได้อีกทางหนึ่งนะคะ หากเราสนใจการหาเงินออนไลน์ที่ไม่ต้องลงทุน เราก็สามารถค้นหาไอเดีย จากอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ งานทำที่บ้านได้เงินจริงค่ะ แนวคิดการทำงานที่บ้าน หรือการรับงานมาทำที่บ้านนั้น ดูเหมือนว่าจะเป็นกระแสที่มาแรงมากๆ ในปัจจุบันนี้นะคะ เพราะด้วยการทำงานประจำที่ได้เงินเดือนน้อยกว่าค่าใช้จ่าย เพราะมันจะมีค่าใช้จ่ายที่เป็นค่ารถ ค่าอาหาร ค่าโทรศัพท์ ค่าเน็ต ทุกคนที่กำลังมองหางานทำที่บ้านได้เงินจริง ไม่ต้องเข้าอบรม ไม่มีค่าสมัคร และที่สำคัญ ไม่มีการทำงานแบบขายตรงหรือสร้างเครือข่ายอย่างแน่นอนค่ะ ไอเดียต่างๆในการ ทำงานในส่วนนี้ ตัวอย่างเช่น การรับงานโรงงานมาทำที่บ้าน การทำ dropshipping การทำธุรกิจ on demand สตรีมมิ่งเกม และเราสามารถเริ่มต้นทำงานพวกงานฝีมือก็ได้นะคะสำหรับใครที่ชอบงานทางด้านนี้ โดยเราขอนำเสนองานตัวอย่างที่น่าสนใจในกลุ่มงานนี้ก็คือการทำ dropshipping ค่ะ เป็นงานที่ทำที่บ้านได้จริงนะคะ ในบทความนี้เขาก็ได้แบ่งปันว่า การทำงานในกรณีของ Drop Shipping มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ การทำ Drop Shipping เป็นอีกหนึ่งงานที่ทำที่บ้านได้เงินจริงค่ะ โดยเราไม่ต้องลงทุน และก็ไม่ต้องสต็อกสินค้าให้เสียเวลานะคะ กับการทำธุรกิจแนวใหม่ที่เรียกว่า Drop Shipping การทำ Dropship ก็คือการนำสินค้าของคนอื่นค่ะ หรือแหล่งผลิตอื่นๆมาขายนั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะบวกกำไรเพิ่มเติมได้ โดยที่เราไม่ต้องส่งสินค้า ไม่ต้องสต็อกสินค้า และก็ไม่ต้องการันตีอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ เพียงแค่เราทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการกระจายสินค้าค่ะ หรือไม่อาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการช่วยให้คนที่ต้องการสินค้าวิ่งไปหาผู้ขายได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ การทำ dropship อาจต้องใช้ทักษะที่เรียกว่าการโฆษณา แล้วก็เข้าใจหลักการของงานทำที่บ้านได้เงินจริงด้วยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็มักจะใช้แพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่ปัจจุบันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Shopee Lazada เพียงแค่เราสร้างบัญชี แล้วก็เสนอตัวเป็นผู้แทน เพื่ออนุญาตให้ใช้ข้อมูล รูปภาพและรายละเอียดของสินค้า เพื่อช่วยในการทำโฆษณานะคะ แต่สิ่งที่มีความสำคัญของงานทำที่บ้าน ได้เงินจริงก็คือ เราต้องขยัน ต้องอดทน ต้องอัปเดตสินค้าตลอดเวลานะคะ ก็ถือว่าเป็นงานที่ยุ่ง และค่อนข้างที่ต้องทุ่มเทพอสมควรเลยค่ะ หวังว่าการออมเงินแบบไหนตามแนวคิดที่บทความนี้แบ่งปันมา น่าจะได้ประโยชน์กันบ้างนะคะ เราขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ออมเงินแบบดั้งเดิมนะคะ ฝากประจำหรือไม่ก็ซื้อสลากออมสินค่ะ 2. สะสมของอินเทนตามช่วงเวลาต่างๆนะคะ 3. เก็บเงินซื้อทองค่ะ 4. หาเงินออนไลน์แบบไม่ต้องลงทุนนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 5 งานทำที่บ้านได้เงินจริงนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันในโซถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast